ก็วันนี้เรามีโค้ด UFO มาแจกกันนะฮะ ซึ่งปกติแล้วถ้าจะได้โค้ด UFO เนี่ยในเกม Roblox เนี่ยเป็นของแต่งตัวนะฮะ ซึ่งเราต้องสมัครเว็บนี้นะฮะ Prime Gaming นะฮะ แต่วันนี้สำหรับคนที่ไม่อยากสมัครอะไรก็วันนี้ผมมีมาแจกถึง 8 โค้ดกันเลยนะฮะ ซึ่งก่อนอื่นเรามาดูกันก่อนว่าโค้ดมันใช้ยังไงนะฮะ เราเข้ามาที่หน้าเกม Roblox นะฮะ ต้องเป็นเว็บไซต์นะฮะ กด 3 ขีดตรงนี้นะฮะ แล้วก็อันล่างนะฮะ gift card ตรงนี้กดไป มันจะเด้งมาหน้านี้นะ กด redeem code ตรงนี้ มันก็จะเด้งมาหน้านี้อีกทีหนึ่ง แล้วก็ใส่โค้ดไปนะฮะ ซึ่งโค้ดนี้ใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะฮะ 1 ครั้งต่อ 1 โค้ดนะฮะ กด redeem ไป มันก็จะมีอะไรให้เรายืนยันนิดหน่อยนะฮะ เมื่อเรายืนยันเสร็จปุ๊บ มันก็จะขึ้นหน้านี้นะฮะ แล้วก็ กดใส่ไปเลย มันก็จะเด้งมาที่อวตารของตัวเรานะฮะ นี่ UFO ใส่ไป นี่มันจะเป็นอย่างนี้เลยนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเอาเข้าไปดูในเกมกันนะฮะว่ามันเป็นยังไง ตรงนี้เรายังไม่เห็นนะฮะ ก็ตอนนี้ก็ได้เข้ามาดูในแมปกันแล้วนะฮะ ซึ่งนี่ UFO เนี่ยมันมีเอฟเฟกต์ด้วยนะฮะนี่เอฟเฟกต์เป็นวงลงมานะฮะหาตัวเรา แล้วก็จางหายไป ซึ่งตอนนี้กราฟิกยังปรับไม่สุดนะฮะ เดี๋ยว ลองปรับกราฟิกสุดดูนะฮะ โอ้โห lag กันเลย แต่ดูนี่สิฮะ มันมีเอฟเฟกต์นะฮะ ถ้าปรับกราฟิกสุดเอฟเฟกต์มันก็จะเต็มอย่างนี้เลย นะ แต่ว่า โอ้โห lag มากเลย โอเค ถ้ากราฟิกต่ำมันก็จะมีแค่วงเดียวนะฮะ แล้วก็เวลาวิ่งมันก็มีจุดจุดอะไรตามด้วยนะฮะ ซึ่งคุณไม่ต้องไปสนใจหัวกะโหลกตรงนี้นะฮะ มันบัง นี่คือตอนที่ปรับกราฟิกกลางนะฮะ ระดับกลางนะฮะ นี่ มันก็จะเป็นวงช้าๆอย่างนี้ ตอนเดินมันก็จะมีรอยจุดอยู่ด้วยนะฮะ ด้านหลังเนี่ย อ่าฮะ <coughs> ซึ่งถ้าใครอยากได้เนี่ย ผมจะใส่โค้ดไว้ในคลิปนี้นะฮะ ใครเห็นก่อนก็ได้ไปนะฮะ ใครเร็วใครได้นะฮะ ผมจะไว้ในคลิปนี้แหละ แต่ไม่บอกนะว่าช่วงเวลาไหนไปหากันเอาเองนะฮะ ผมจะเอาไว้ในคลิปนี้ ผมแจกนะครับผม ใครที่อยากได้โค้ด UFO สวยๆ อย่างนี้เลยนะครับผมนี่ ก็เล่นตามกติกานะครับผม